นะน้องตองใส่เสื้อกันหนาว ใหม่แล้วนะครับ FC นะ
นี่ก็พ่อแกะกล่องแล้วหนูก็เลยอยากใส่
ใส่เลยแล้วก็ตอนแรงเรากลับมาจากโรงเรียนเดี๋ยวค่อยขอบคุณ FC นะ
ค่ะ
อันนี้ก็ใส่เสื้อกันหนาวสวยๆเลย
ไปขึ้นรถกันนะคะ
ไปเราขึ้นรถก่อนครับ <coughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็กินนี่ไปนำทาง ต้องไปโรงเรียนนะ น้องตองก็กินมาม่าอร่อยนะครับ มาม่าอร่อยแล้วกินร้อนๆนะ น้องตองก็จะมาไม่ได้พูดนะครับ FC กินมาม่าอยู่นะครับ มาม่าแล้วก็จะกินนม น้องตองยังไม่ กินข้าวตอนเช้าน้องตองหิวมาม่าครับ FC ตอนเช้าต้องกินมาม่าก่อน <laughs> มาม่าก็ปรุงแบบ มีอาหารด้วยนะครับ FC
ไหนใส่
มีทั้งไข่มีทั้งกุ้งนะครับ FC แล้วก็มีทั้งนมนะครับ FC
เอามาด้วยเหรอ
เอามาแล้วก็มีทั้งอันนี้ <laughs> มา ไม่ได้พูดเลยนะกลับมาเลย กลับเอาเลยเอาเลย โอ้นกเขาสองตัว
ไหน
อยู่ในสายไฟฮะ เราต้องวิ่งเร็วหน่อย <laughs>
โอ้ยอย่างน้อยก็ไม่อันนั้นเท่าลำนั้น
กินแบบเงียบๆนะครับสิ ถ้ากินพูดแล้วน้องตองจะสมัคร <laughs> สมัครสำลัก <laughs> ยังร้อนๆอยู่
ทางก็หนอ
นะ
ทางก็เออ
ทางก็คลุคุขะ <laughs> ทางคลุคุขะ <coughs> รถเราต้องได้ให้ช่างตรวจเช็คอยู่บ่อยๆ <laughs> นะมันก็เริ่มดีแล้วนะเนี่ย น้องตองเอ้ย มันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นแล้วนะรถเรา รถเราเก่าแต่ภายนอกแล้วนะทีนี้ เราก็ขี่ได้แต่ว่า โช้คมันยังแข็งอยู่ มันจะกระโดดมัน เขาบอกว่า ถ้าไม่อยากให้โช้คมันแข็งต้องเปลี่ยนโช้คใหม่ มันตายแล้วเขาบอกว่า แดดจ้าเลย เอ้ยเขานั่นพอดีน้องตอง
เออ เรียบร้อย
อ่า พอดี ถึงโรงเรียนแล้วครับ FC นะครับ นะรอรับรางวัล
เร็ว
รอรับรางวัลนะ
เร็ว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 
รอรางวัล ตั้งใจเรียนนะ
ค่ะ
เอาเก่งๆนะ
ดีค่ะ
รางวัลที่หนึ่งนะ
ไม่ค่ะ
โอ้ย นะครับน้องตองก็ไปแล้วนะครับ โอ้ ครับวันนี้ก็ เราก็มาจากส่งน้องตองก็เข้าสวนอีกนะครับ FC นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหยามมองกันนะครับ FC นะครับทีนี้เราก็จะไปหยามมองกันก่อน นะครับ ก่อนที่เราจะมาทำงานนะครับ ก็ยังเช้าอยู่นะครับก็ไปหากินข้าวกินน้ำกัน ก่อนนะครับ FC ก็ยังเช้าอยู่ตอนนี้ก็เมื่อคืนก็รื้อ สายยางแล้วนะครับ FC แล้วก็สมสวนดอกไม้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาทางนี้ครับสิ มาทางนี้มาทางนี้มาชม อ๋อ นะครับผู้ชมดอกไม้อยู่นะ ถ่ายเอาดอกไม้อยู่ <coughs> วันนี้ก็แม่น้องมิวนะครับ FC เราก็จะไปชม สวนดอกไม้กัน เราให้ชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ FC ตอนนี้ก็แดดขึ้นแล้วนะครับ FC เพราะว่า2 โมงแล้ว2 โมงกว่าๆแล้วนะครับ FC 2 โมงจะครึ่งแล้ว เราก็เข้าไป เตรียมกินข้าวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพา FC ไปยามมอง กับหมวดฟื้นนะครับ FC เรารื้อสายยางอยู่นะครับ